ปลูกง่ายค่ะ เงาะ ขุดหลุม วัดระยะ แล้วแต่คนชอบที่ห่าง แต่ให้ดีก็ ปลูกห่างไว้ดีค่ะ ปลูกถี่แล้วมันแน่นเกินไปเวลาต้นโตมาแล้ว มันจะไม่ได้ผลผลิตเยอะค่ะ แล้วก็ดูแลตัดแต่งกิ่ง ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ให้ไม่นานก็ได้ผลผลิต 3 ปีก็เริ่มติดลูกแล้วค่ะ 3 ปีก็ติดลูก แล้วก็ถ้าต้นเขาโตแล้วเราก็ให้น้ำ ให้น้ำ ช่วงใบที่สมบูรณ์แล้วเราก็ให้น้ำ ให้น้ำตามพอเหมาะ แล้วเขาก็จะออกช่อ ออกช่อติดลูก แล้วก็ดูแล ใส่ปุ๋ย ก็ได้กินผลผลิตแป๊บเดียวค่ะ